ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ 99 เย้ เดินทางมาถึง EP ที่ 99 จะครบ 100 EP แล้วนะคะ ตั้งแต่ทำคลิป EP แรกก็ไม่คิดเลยนะว่าจะทำมาได้ถึง EP ที่ 99 แบบนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ผ่านมาดูคลิปนะคะ ปุ่นก็จะทำคลิปแบบนี้ไปตลอดเลยค่ะ เมื่อกี้ลูกค้าไต้หวันที่มาพัก 2 คืนเนี่ยเช็คเอาท์ออกไปนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะขับรถออกไปจะขึ้นไปแล้วเขาถอยรถกลับมาแล้วบอกว่าขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อย เขาประทับใจที่นี่แล้วก็จะกลับมาอีกแน่นอน ปุ่นก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ลูกค้ามีความสุขที่ได้มาพักที่นี่นะคะ แล้วก็ยินดีให้บริการมากๆเลย ก็แนะนำเขานะคะให้มาอีกครั้งในตอนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีงานยี่เป็งก็จะได้ไปเที่ยวงานแบบสวยๆเลยค่ะ หลังจากลูกค้าออกไปแล้วนะคะ เจก็พาปุ่นออกไปทำแผลที่อนามัยตรงตำบลเทพเสด็จนะ อากาศที่ปางไฮวันนี้คือฟินมากทุกคนเย็นหนาวเลยแหละ ช่วงหน้าฝนมันก็จะดีต่อใจแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็รอทำแผลนะ อย่าบอกว่าคุณหมอที่นี่ก็คือให้บริการดีมากๆ มือเบาแล้วก็ทำแผลไม่เจ็บเลยนะคะ แป๊บเดียวเองแผลก็หายแล้ว ยังไงก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็มาเซเว่นที่ตรงปางไฮนะคะ <laughs> ที่พูดว่าเซเว่นเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นร้านของชำที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็มีของเยอะให้เลือกหลากหลายนะ อยู่บนนี้อาจจะหาเซเว่นได้ยากไม่เหมือนอยู่ข้างล่างนะคะ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึง แต่ว่าร้านเนี้ยก็มีของครบ ไม่ว่าจะของสดหรือว่าของแห้งก็มีให้เลือกหมดเลยค่ะ ก็แวะมาซื้อวัตถุดิบไปทำต้มแซ่บหมูกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่ปุ่นชอบกินมาก แล้วก็เจทำอร่อยมากๆ ระหว่างทางกลับรีสอร์ทคือฟินมากๆ ทุกคนบรรยากาศดีสุดๆ มองไปทางไหนก็เขียวเขียวแบบนี้แล้วก็คืออากาศเย็นจริง ๆนะคะ วันนี้และตรงถนนข้างทางที่จะไป Chertarn Homestay เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูว่าเนี่ยมีลำธารอยู่ตรงข้างถนนเลยนะทุกคนเป็นลำธารที่แบบว่าสวยดีทีเดียวเลยนะคะ มีคนชอบแบบแวะจอดถ่ายรูปบางทีก็แวะลงมาเล่นน้ำเบาๆอะไรแบบนี้ตรงนี้คือดีมากๆเลยนะคะ ใครผ่านมาก็ลองแวะมาดูได้นะ หลังจากนั้นนะคะ กลับมาเจก็ลงมือทำต้มแซ่บหมูที่ปุ่นชอบกินมากๆเลยนะ แล้วก็ใส่พริกแห้งแบบนี้โรยลงไปบนหน้าเนี่ย อร่อยมาก คือแบบว่าถูกใจสุดๆนะคะ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะ มันเป็นรสชาติที่แบบว่าเปรี้ยวเค็มไม่มีติดหวานเลยนะคะ ปุ่นชอบต้มแซ่บรสชาติประมาณนี้มากๆ แล้วยิ่งโรยพริกแห้งเข้าไปด้านบนอ่ะ คือมันแบบทั้งหอมทั้งเผ็ดอร่อยแบบโอ้ยซดแล้วชื่นใจคล่องคอดีมากๆเลยค่ะ ยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้ได้ซดอะไรร้อนๆแบบนี้บอกเลยว่าแบบโอ้โหมันดีมากๆเลยทุกคนคือสดชื่นมากมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อที่เรียบง่ายแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะคะ ต้มหม้อนึงเนี่ยกินได้หลายมื้อเลยนะแล้วก็เป็นอะไรที่ปุ่นกินแล้วรู้สึกว่ามันไม่เบื่อเลยนะ อย่างเอาอันเนี้ยมากินกับพวกไข่เจียวอะไรเงี้ยก็อร่อยหรือกินกับแคบหมูก็เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็เติมพลังกับเจนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไปทำเก็บห้องนะที่ลูกค้าเช็คเอาท์ออกไปนะคะ ให้ดูบรรยากาศของห้องวันนี้คือแบบโอ้ยน้ำใสดีมากๆเลยนะ เนี่ยแล้วมีหมอกด้วยนะคะ ทุกคนคือหมอกล้อมรอบอยู่บริเวณนี้เลยอ่ะเนี่ยฟุ้งไปหมดคือแบบว่าโอ้ยอากาศวันนี้มันฟินสุดๆเลยอ่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันจริงๆค่ะ <laughs> ก็แอบอู้นิดนึงนะคะ เพราะว่าวันเนี้ยบรรยากาศมันแบบโคตรดีจริงๆทุกคน คือแบบว่ามันฟินไปกับบรรยากาศจนแบบว่ายังไม่อยากเริ่มทำงานเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำงานได้แบบชิลมากๆทุกคน เพราะว่าวันเนี้ยแดดไม่มีเลยแล้วแบบอากาศเย็นสุดๆ คือทำงานไปแล้วก็เห็นวิวแบบนี้ไปมันไม่เหนื่อยเลยอะทุกคนชื่นใจมากๆ ช่วงเนี้ยที่นี่เข้าสู่หน้าฝนแล้วเนี่ยก็อยากแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าอากาศมันดีมากจริงๆ อย่างวันนี้ปุ่นก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันแล้วว่าเฮ้ยวิวหรือว่าบรรยากาศรอบๆของที่ปางไฮเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อย่างวันนี้ที่ทุกคนเห็นขาวๆน่ะนั่นก็คือหมอกนะคะ มันแบบลงมาแบบคลุ้งๆแบบอากาศดีสุดๆเลยนะคะ แล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆให้มาเที่ยวกันหน้านี้เยอะๆนะคะ เพราะว่ามันคุ้มกับเพื่อนๆมากเลยนะ เพราะว่าเป็นหน้า low season นะคะ ราคาค่าที่พักค่าตั๋วเครื่องบินก็คือถูกกว่าหน้า high เยอะเลยนะ และที่สำคัญอากาศก็ดีด้วยเย็นสบายไม่หนาวจนเกินไปนะคะ แล้วก็วันไหนเนี่ยโชคดีก็จะมาเจอหมอกคลุ้งๆแบบนี้ปุ่นว่ามันฟินสุดๆเลยนะ หลังจากเสร็จงานก็แวะมาดูสีทองซะหน่อย พอฝนตกน้องก็จะมีความกลัวแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับเวลาเลี้ยงน้องหมาเลยนะ ก็กลัวเวลาฝนตกเนอะก็เลยมาแบบมาปลอบน้องนะ ให้น้องไม่ต้องตกใจกับฝนนะคะ เอ็นดูอ่ะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ ใครมีแผนอยากไปเที่ยวเนี่ยก็แนะนำให้มาเที่ยวที่ปางไฮเชียงใหม่นะ โดยเฉพาะที่ Chertarn Homestay เนี่ยที่พักติดลำธารในหมู่บ้านปางไฮใกล้แม่กำปองบรรยากาศดีสุดๆเลยนะคะ